เอาละครับสวัสดีครับจากร้านทอมอเตอร์ประคนชัยนะครับวันนี้มีโอกาสมา ทดสอบ การ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ
ระบบสายพาน
ระบบสายพานแต่ก่อนโซ่สเตอร์แต่ว่าคันนี้นะครับพิเศษนะครับ สายพานนะครับ นี่เลยนะครับ สายพานนี้ กี่เฟือง ต้องถามเจ้าของรถก่อนนะครับ ไม่มีเจ้าของแต่ถามช่างที่ติดตั้งนะครับ ทอเรซซิ่งช็อปครับผม
สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับเท่ากับ32ฟัน ตัวนี้14ฟัน กำลังพอเหมาะนะฮะ นี่ นะครับ
แล้วมันจะทนเท่าโซ่สเตอร์ไหมครับ
สายพานรับประกัน 100,000 กิโลเมตร
แล้วความแรงล่ะครับ
เหมือนเดิมครับเท่ากับ32 14เหมือนเดิมครับ
อ๋อเท่ากับ432เนาะ
ครับผม
รับประกัน 100,000 กิโลเป็นไปได้ไหมครับนี่
เป็นไปได้ครับ
อันนี้เฉพาะสายพานเฉพาะสายพานหรือว่า
สายพาน
ทั้งมูเล่
ทั้งมูเล่เลยนะครับแล้วก็สายพานเป็นของ
โอ้
Made in USA เลยนะครับ
ครับผมรับประกัน 100,000 กิโลโอ้โหผมว่าเยอะไปนะ แต่ก็ต้อง รอดูผลทดสอบครับว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ตั้งกิโลเมตรไว้ที่เท่าไหร่แล้ว
แล้วกำลังขับเคลื่อนเหมือนกับโซ่สเตอร์32ฟันไหมครับ
ใช่แล้วครับเหมือนเดิมครับ
ซ้อนหนักเบาได้
ได้เลยครับวันนี้จะทดสอบโดยการซ้อนสัก3คน
แต่
บุญโฮ
บุญหอหนักร้อย
ไทยแลนด์กุ้ย
หนักร้อย
โอเค
ที่จริงอยากได้คนนั้นมา
อย่า
แต่
เอ้ยไปตามเจ้านัดมา
จริงอยากได้เจ้านั้น
เจ้านัดร้อยโลครับ
100 โล
เอาละครับพี่ๆน้องๆลูกค้าครับ วันนี้นะครับจะทดสอบรถขับเคลื่อนโดยระบบสายพานนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจากร้านทอมอเตอร์ประโคนชัยของเรานะครับ เอาไปตามพี่นัทมาแป๊บหนึ่งที
เอางี้พูด3คนแล้ว
สำหรับคนที่จะทดสอบการขับเคลื่อนโดยสายพานวันนี้นะครับ
จะคุยจากโทรศัพท์
ขั้นแรกก็คือ
คนแรก
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ย้อนแสงหนึ่งครับอันนุ่มโลไทยแลนด์นะครับจากร้านทอมอเตอร์
รอได้
จากร้านทอมอเตอร์บ้านกรวดนะครับ และช่างบุญหอนะครับจากทอมอเตอร์ประโคนชัย พร้อมเจ้าตัวดื้อแห่ง เจ้ากุยนะครับแน่เยอะๆเจ้ากุยจากทอเรซิ่งช็อป
สลามจำได้
อ่ะ ลองขับเคลื่อนดูซิว่าจะเป็นยังไง ใครเป็นคนขับนี่ ไอแลนดีกว่าไป
แลนเป็นคนขับ
ไอ้กุ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันซิ่ง
แลนคุยกลางห่อหลังลูก
ไปทางนี้เนอะ คอยดูนะครับรถสายพานอัด3ได้หรือไม่นะครับโปรดคอยติดตามชม บุญหอนะครับ90 โลนั่งหลัง เพราะว่าโกหกกัน นี่นะครับสายพานไปทางนี้
ซ้ายลูก
ซ้ายมือซ้าย โหลดเตี้ยนะครับโหลดเตี้ยไปหน่อยเอาเลยจัดไป นี่นะครับรถสายพาน ขึ้นมาเลย เดี๋ยวถามช่างไทยแลนด์จากทอมอเตอร์บ้านกรวดก่อน พอคนยังไงไม่ค่อยสว่าง ช่างไทยแลนด์ครับขับแล้วรู้สึกยังไงครับ
นิ่มดีครับสบาย
เหมือนโซ่สเตอร์ทั่วไปเลยเนาะ ช่างไทยแลนด์การันตีนะครับว่าได้ ไอ้เจ้ากุยเคยขับยัง ขับไม่ได้นะมันซิ่งไม่ต้องขับหรอก
ขับแล้วเมื่อกี้
ซ้อน
สรุปนะครับก็ใช้งานนะครับได้ตามปกติ ดีเหมือนกับโซ่สเตอร์นะครับแล้วก็ทนทาน รับประกัน 100,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับสายพานตัวนี้จาก Made in USA นะครับ ชุดนี้นะครับก็สั่งซื้อมาจาก ก๊อตการาดนะครับนี่นะครับผมก็มีจำหน่ายนะครับ สั่งทางเพจก๊อตการาดก็ได้นะครับหรือสั่งผ่านทอเรซิ่งช็อปก็ได้นะครับ
คันไหนแรงก็มา
นะครับผม
หรือทอมอเตอร์ของ
หรือทอมอเตอร์ประคนชัยนะฮะ นี่
ไม่ มันไม่ที่
ได้เลยนะครับผม หากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับก็ ทักสอบถามได้เลยนะครับร้านทอมอเตอร์ประคนชัยนะครับ
ต่อไปทดสอบโดยที่ไม่ได้ขับนะครับแต่ เร่งเครื่องใส่เกียร์นะครับ เอาเกียร์หนึ่ง สอง เร่งเลย เร่งมา โอเคครับ นะครับยังไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่าทางบริษัทการันตี 100,000 กิโลนะครับ คันนี้ก็คือเป็นคันตัวอย่างก็แล้วกันเนาะ
ตัวอย่าง
ถ้ายังไงผมก็จะมารายงาน ต่อไปนะครับ